คราวนี้มาชมวิธีการถอดแผงตั้งนะครับ เพราะว่าหลายคนถามมาว่า ผมมีเทคนิคในการถอดแผงตั้งอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นแผงตั้งเล็กๆประมาณ 8-9 ขานะครับ เราก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เราก็ ใส่ตะกั่วเข้าไปนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ที่ดูดตะกั่วนะ โปะตะกั่วเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไป เพิ่มตะกั่วเข้าไป นะครับ อันนี้จะใช้ทักษะหน่อย เราต้องฝึกให้ชำนาญนะครับ ฝึกให้ชำนาญ ก็จะง่ายนะครับ ผมใส่ตะกั่วเข้าไปนิดๆหน่อยๆเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็เริ่ม ไล้ตะกั่วอย่างนี้นะครับหมุนวนอย่างนี้นะ อย่างนี้ครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่งด้านล่างเนี่ย ให้เราจับบอร์ดลักษณะเขาจะอยู่งี้นะครับ จับบอร์ดพลิกไปพลิกมาด้านนี้นะ อย่าเพิ่งดึงนะ อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงนะครับ พลิกซ้ายพลิกขวาเท่านั้นเองนะครับ เมื่อบอร์ดเขาพลิกได้แล้วเนี่ย พลิกได้อิสระแล้วก็สะดวกแล้วเราค่อยดึงครับ เราไม่ต้องรีบดึงนะครับ อันนี้เริ่มละ ความเร็วนะครับเนี่ย ผมพลิกแล้วนะเนี่ย อันนี้พลิกได้แล้วครับ พลิกได้แล้วเนี่ย ปกติแล้วนะ พร้อมที่จะดึงแล้วนะครับ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนได้เลยนะครับ ปล่อยให้เย็นไปก่อนไม่มีปัญหา คราวนี้เปลี่ยนมือมาจับบอร์ดอย่างนี้ครับ เปลี่ยนมือมาจับบอร์ดอย่างนี้นะ พร้อมที่จะดึงออกนะครับ ก็ไล้ตะกั่วใหม่ครับ อีกรอบนึง ใจเย็นๆครับ คราวนี้ใจเย็น คราวนี้ตะกั่วเขาหลุดหมดแล้ว เนี่ย ใจเย็น พลิกไป ลองเอามือพลิกนะครับอันนี้เร็วขึ้นเลย ดึงออก เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เอาตะกั่วตรงนี้ออก เราอย่าพึ่งไปรีบดึงนะครับ ให้โยกซ้ายโยกขวา เมื่อโยกได้แล้วนี่เราจะรู้ได้ทีว่าเขาหลุดทั้งหมดแล้ว เราดึงพร้อมกันได้เลย แล้วดึงปึ๊กลงมาหน่อยๆนึง นี่ไม่ดีบางทีไม่ต้องดึงครับ บางทีเขาตกปึ๊กลงมาเองนะครับ แล้วก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ